สวัสดีครับวันนี้วันที่แปดพฤศจิกายนนะครับวันนี้เราจะพามา ชมตัวอลูมิเนียมนะครับสำหรับ เรียกเป็นอลูมิเนียมตีนไก่นะครับสำหรับ ใส่กับตัวกระบะ LC เจ็ดสิบ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่ากระบะเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นร่องๆนะฮะแล้วก็มีความลึก แล้วก็มีรู มีรูสำหรับเจาะอันนี้ดูด้านด้านล่างนะถ้าเป็นด้านบนจะเป็นแบบนี้นะครับ มีรูสำหรับติดตัวบานพับนะครับเพราะว่าเวลาตัว กระบะตัวเนี้ยเวลาใส่กับแชสซีของตัว LC เจ็ดสิบ เนี่ยเวลาเปิดปุ๊บมันก็ ยกนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแกะนะครับไม่ต้องแกะออกมาแล้วยกมานี้มันจะแบบว่าสามารถที่จะ ปลดล็อกตัวหน้าแล้วก็ กระดกได้เลยนะครับเหมือนเทดำนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นชุดแต่งของเขานะก็คือตัวอลูมิเนียมลายตีนไก่นะครับ อันนี้ อันนี้ความยาวนะครับความยาวเผื่อว่าใครจะเอาไปใส่ กับตัวอื่นนะครับคือความยาวคือสองร้อยยี่สิบมิลนะครับ สองร้อยยี่สิบมิลแล้วก็ความกว้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลนะครับความกว้าง ความกว้างนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าในแผ่นเนี้ย ก็จะมี ตัวสติกเกอร์ สาม เอ็ม นะครับอยู่ด้านหลัง เป็นสติกเกอร์เหมือนเหมือนไม่ใช่สติกเกอร์มันเป็นกาวสองหน้านะครับสำหรับที่ไว้ติดกับตัวกระบะ ของตัว LC เจ็ดสิบ นะครับก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ CCCHAND นะครับ CCCHAND ก็จะทำของแต่งรถสเกลที่ มีความละเอียดมากๆนะครับนี้รหัสของมันก็คือ VVVV สาม ตัวนะครับแล้วก็ขีด ซี ศูนย์ เจ็ด สาม หก นะครับ ของ CCCHAND นะครับ สำหรับท่านที่อยากให้รถแต่งแล้วก็มีความสวยสมบูรณ์นะครับก็ ตัวแผ่นเพจนี้ก็จะช่วย เสริมความสวยรถเราได้นะครับเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยว ปรับแสงนิดนึง ว่า มันเป็นไงอ่ะประมาณนี้ นี่ นะฮะ CCCHAND นะครับ ลายตีนไก่เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นกาว ไอเทปสองหน้าแต่ว่าเป็นตัวสติกเกอร์ใหญ่ๆนะครับเป็นสองหน้าของ สาม เอ็ม นะครับติดแน่นแน่นอนนะครับ ไว้สำหรับด้านหลังกระบะ LC เจ็ดสิบ นะครับตัวนี้ คืออันนี้นะครับ ครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ ตัวอลูมิเนียมตีนไก่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามชมช่องทางของเรานะครับของเรามีสี่ช่องทางในการติดตามนะครับ ก็จะมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยครับชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับผม เอ นะครับ สวัสดีครับ